เดินแต่ในห้างเดินในป่าบ้างเลย
เอายีหัวพ่อแล้ว อันนี้ก็คือ3ชีวิต7ขวดพ่อแม่ลูก เป็นไงบ้างครับคุณแม่คุณลูก
ไม่ไหว ก็มีบ่อยค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นคุณพ่ออุ้มไง น้อยมากที่เป็นคุณแม่
วิ่งทุกวันเพื่อลูกครับ ต้นไม้ อะไร3 2 4ต้นไม้ ต้นไม้
น้องไม่นั่ง ไม่นั่ง ไม่นั่ง ปล่อย ต้องการอะไรจากซีนนี้
เก่งๆนะดูสิ
มันก็จะหงายหลังถ้าไม่เก่งอ่ะเนาะ
ถ้าจังหวัดใหญ่มันไม่มี
เขาต้องไปขึ้นพิษณุโลก เซ็นทรัลยังไม่มีเลย
มีแต่ธรรมชาติ อลิน มันจะไม่มี
อืม อืม คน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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมมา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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมอิ่มหรือยัง ไม่ได้หรอไม่ได้คือยังไง
มันไม่ค่อยกรอบ
ก็เหลือแป้ง อุ้ยมีหัวกุ้งด้วยเหรอ ไม่หัวกุ้งนะลูกเอาแล้วแต่มึงเลยชีวิตต้องใช้ชีวิตกู จุ่มเลย
ไม่ได้มันให้ลินติด
เริ่มติดแล้วดิ
โลกไปเช่าคอร์ส
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ติดมือเหรอ โอ้ทำอะไรน่ะ
สดชื่นแล้วเลยนี่นะ เดินแต่ในห้างเดินในป่าบ้างเว้ย สดชื่น
มีความสุขไหม ลุงลุงป้าป้าพามาลำบาก
ไปรีบเปิดพุงเดินบอกกูเดินในห้างดีๆก็ดีอยู่แล้ว พากูมาลำบากทำไมวะเนี่ย
ลาลิน แรม
ใบไม้ค่ะใบไม้มา
ดีนะมันไม่ต้องมาถึงใช่
เย้ มาเร็วหานุ่น
ตัวบวมหน่อยไม่เป็นไร ดอกไม้ลูกอลิสดู
โน่ บอกที่พักเอาหมูกระทะมาไม่มีอะไรกิน
ใบไม้
แป๊บเดียวก็ถึง
เออ
มีทะเลหมอก
โหหูอื้อตลอดเลย นี่แต่คนเก่งสุดคือคนนี้ไม่ร้องเลย เอายีหัวพ่อแล้วยีหัวพ่อ เดอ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 หูอื้อครับหูอื้อโค้งเยอะแต่ถนนดี
เดี๋ยวอีกสักนิด ใช่อีกนิดนึงไปที่น้ำตกนาคราชครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับว่าจะมีน้ำหรือเปล่าครับไป
เลยไม่รู้
ฮะฮัลโหล
วิว100 ล้าน ต้องแค่คือ
ลาลิน ลาลินหนูดีใจไหมลูก หนูดีใจมากเลยใช่ไหมลูก
ไปแล้วนะ พ่อจะไปแล้วนะ อุ้ยตัวอะไร ตัวอะไร ถ้าจะปะยิ้มอลิสามสี่ยิ้มยื
เราอยู่กันที่น้ำตกกินนารี
เดี๋ยวหนูหล่นไงลูก เออหนูจะมาด้วยใช่ไหม อ่ะ ทำอะไร รู้แล้วรู้แล้ว
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยพุงร้อนเลยเนาะ
เนี่ยลาลินวันนี้นุ่นอุ้มลาลินจากข้างบนเลยนะ
ไปกระโดด ไปเองลองเองลองเอง
ก้มก้มเออก้ม ก้มจริง
ก้มนะ ก้มมาไป
ก้มยาวเลยก้มยาวเลยคราวนี้
9 9 9เดิน
จับไม่ได้
สู้ๆนะขอลาลี
อยู่นี่ลูก
สู้ๆนะ
เช้านี้ที่บึงกาฬครับ กับภารกิจ พาลูกไปขึ้น ถ้ำนาคา และนี่ก็เป็นที่พักที่อยู่ข้างล่าง ของถ้ำ เป็นไงบ้างครับคุณแม่คุณลูก
ลูกหัวลูกแดงไปลูกไปโดน
ไหนดูสิ
ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นนะ
เฮ้ยเหมือนล้มเลยอ่ะ
เหมือนไปโขกอะไรโอ้ไม่ล้มไม่ล้ม ดูตาก็ยังแดงอยู่เลย
และนั่นก็คือจุดหมายของเราครับ ตรงนู้น อุปกรณ์ที่ต้องมีนะครับคือถุงมือ แล้วก็เป้แบบนี้ ในเป้เนี่ยเขาให้พกน้ำ2 ขวดต่อ1 คน อันนี้ก็คือ3ชีวิต7 ขวดพ่อแม่ลูก แล้วก็พวกขนมช็อกโกแลตบาร์ครับเผื่อมันจะเหนื่อย เรามาดูอนาคตของเรากันดีกว่า
3 กิโล
3 กิโลนะคะ
3 กิโล
เฮ้ยทำแค่พันโลเอง
อะไรล่ะไปนี่แถม
อ๋อเดี๋ยวนะเรา ไปกลับ6 โล โอ้
จะไหวไหมเนี่ย
เกมสตาร์ท
อาปะเจียปะเจีย
เอ้ยยิ้มด้วย
ใจตัง
อ๋อ ยังไม่ถึง ยังไม่นับ1 เมตรโน่
นี่เป็นแค่มองก่อนยังไม่นับค่ะ ค่อยๆค่ะไม่ต้องรีบตามเพื่อนนะคะ ไม่ต้องรีบตามนะคะ นี่คุณลูกให้กำลังใจคุณแม่แล้ว
ยิ้มหน่อยค่ะ
ไม่ไหว ไม่ไหว ทำไมหนูไม่เล่นเองคะ
ลูกไม่ยอมให้อุ้มครับ ลำบากแม่เขาเลยตอนนี้
ขอกำลังใจ
เอาถ้วยทองไหม
โอ้
เอาผ้าอ้อมมาหน่อยใช่ไหม
อ้อม
ไอ้นั่นแล้วก็น้องคมนะ ไอ้นายเล่นไม่เป็น
มีเพื่อนอารมณ์ดีเนี่ยนะลิ้น
แม่หน่อยได้ไหม จับแม่หน่อยได้ไหม
ถอดน่าจะนะครับแม่ลูกอ่อนถึงนี่แล้ว นี่ แม่ลูกอ่อนถึงก่อนด้วย เมื่อคุณปวดท้อง
ก็เป็นหลุมลงไปเป็นตาตรงข้างล่างเป็นปากเห็นไหมคะ
อุ้ยเดี๋ยวออกไม่ได้นะ โอ้โห
โอ้แต่เรียกว่าสู้สู้กันเลย
ไม่เหนื่อยเลย แล้วก็
พ่อสบายเลยครับ
ใครเขาแบกลูกขึ้นเขาแล้วเหนื่อย
ไม่มีสวยขนาด
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แล้วนั่นไข่วะนะ ลาลินแม่พ่ออุ้มแล้วลูก
ดูดิหนักปุ้ยหลุย
จิ๊กบอกเดี๋ยวลูกมึงหนัก20 โลแล้วมึงค่อยพาไปเที่ยวเขาใหม่
ไม่20 โลเดินเองนะลูก มองกล้องค่ะลาลินยิ้ม
ขึ้นเขาวันนี้ พิชิตได้เลย
มาไม่มีมาไม่บ่อยเหรอคะ
ก็มีบ่อยค่ะแต่ส่วนมากเป็นคุณพ่ออุ้มเลยน้อยมากที่เป็นคุณแม่
ตัดช่วงนี้ได้ไหมนี่
น่าไปแอบตด
ไปแอบตด
อ่านไม่ต้องบอกก็ได้
สู้ๆแม่ ถึงวิวแล้วจ้า
ลาลิน
เฮ้ยถ่ายรูปตรงนี้ยัง
เออลาลินกำลังอยู่ไปถ่ายรูปไปลาลินไป ไป มึงอยากได้รูปมึงก็เดินหน้าพี่จิ๊ก
เฮ้ยมึงฉลาดเหรอ อะไรเมื่อกี้หัวนุ่นไม่เห็นร้องเลย
ลาลินดูนี่ลาลินอุ้ย อุ้ย
ระวังนะตรงนี้หลุมนะ เฮ้ยขโมยลูกแล้ว
ลาลินหลบหน่อยจะมาบังวิวลาลินดูให้ ลาลินดู
อ้าว ป้านุ่นทำอะไรหนู
ไม่ใช่ป้านุ่น
มามาม
พักยก หันหน้ามาใช้น้ำตาพักยก
ต้องรีบทำเวลาแล้ว
หน้าหมุยค่ะ
หลวงปู่ท่านเสีย ไปนาน
สนุกไหม บวกค่ะบวก
อยู่เฉย อยู่เฉยนะอยู่เฉย
ใช่ค่ะใหญ่ด้านในจะ
อยู่เฉยอยู่เฉยเดี๋ยวล่น เฉย
หนึ่งสองสาม
เอาละ
ป้าหนูพร้อมแล้วนะป๊า
รุนแรงมากค่ะ
ตามที่ลำพูเลย คุณจ้า คุณจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือหู
โอเคโอเค อิ่มอารมณ์ดี มันสูงอะป๊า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 มาแบกเมียด้วย
แล้ว ไปครับ วิ่งทุกวันเพื่อลูกครับ
ทำหน้าเหมือนลาลิน
ขอพรก่อน
อ่ะทำไมลูกคุณถ่ายรูปกับรถกระบะ พี่ถ่ายดีกว่า
คนเก่งเดินเดินคนเก่ง คนเก่งมา
เดินเอง
คนเก่งมา
เบะเบะเบะ
วิจะเอาโน่
แม่งเอ้ย
ไม่เดิน
โอ้โห
ติดกัน
เวฟเวฟเวฟ เวฟ เวฟเวฟเวฟเท่าไหร่ทางนี้อ่ะ ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง ปิดกล้องปิดกล้อง
ดอกไม้ ร้านกาแฟ กระจก กระถางต้นไม้ ปลารองเท้าโอ้รองเท้าสกปรกเลยต้องไปใส่ เขาเรียกเธอมายืนตรงนี้
ระวังรถนะ
ระวังรถค่ะ
รถนะ
ไม่ได้มีที่พัก
อะไรคะ กางเกงพ่อขา โอ้กางเกงขา
ไปไหนนะ อ๋อ เล่นบันได ชิบจ้าเอ๋
เก่งจังเลย
ชิบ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  ตุ้มว้าว ข้างล่างนี่เป็นอะไร
เป็นเหมือนกับทางเดินเหมือนกัน
ลงข้างล่างกัน ไป
อะไร ฮะ เอาแค่นี้เหรอ
ดาลีน เอาแบบนี้เหรอคะ โอ้ย จะเอาแบบนี้
จับมือพ่อไหม ไม่จับ
ไม่รักป๊าเหรอลูก
ไม่รักพ่อไม่เดินแล้วนะ
ป๊าไปแล้ว น้องป๊าหน่อยเร็ว
พ่อไม่เดินแล้ว
เดินไปดิอุ้ยพักตูดเดินดิ
พ่อไม่ เดิน
นี่เร็ว
นั่ง
อลิน อลิน เฮ้ยมานี่ เอ้ยมานี่ มานี่นะ กินข้าว ไปกินข้าว
น่ารักไหมคะ
กินข้าว
น่ารักเชียว
นี่มันมองไง นี่พี่น้องทานมาแล้วเหรอ
มัน กินหมดแล้ว แต่อีกอันนึงอะเด้งลูกแล้ว
มีตัวคืนด้วยทักทาย ผมคืนเท่านั้นแหละทายเลย ก็เลยมาหมดหน้าแล้วก็กลับ ให้หมดก่อน
ร่วงพอรู้ว่าอร่อยก็เอากลับเลยนะ
อร่อยก็วนกินใหม่เหรอลูก โว้ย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 
กุนเชียง
แต่พี่จะอธิบายแบบละเอียดให้โน่ฟังนะมันคือมันเป็นน้ำไม่โน่น้ำมันไหลแล้วมันก็มีเกาะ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 แล้วก็มีหญ้ามีหญ้า
โอ้ ไม่มีหญ้าด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีหญ้ามีหญ้าแล้วมีคนตกปลาอยู่ตรงกลาง
กอดซะแล้วก็ดู